หลังจากที่สีเฟิงเหนียนกับหลี่ฉุนกังได้ไปแล้วนักพจน์เจ้าสีถวนก็ได้พูดขึ้นว่าด้วยนิสัยของเจ้าตันผิงแล้วต่อให้มีหลี่ฉุนกังอยู่ทำไมถึงได้ยอมลามือง่ายๆเจ้าตันผิงก็เลยบอกไปว่าเรื่องในวันนี้เป็นแค่การจัดฉากเพื่อให้จางจีลูเชื่อเท่านั้นว่าเขาหลงหูนั้นจงรักภักดีและจากนั้นเจ้าตันผิงก็ได้ไปพบกับเจ้าเซียนสู้ที่เป็นอาจารย์ทวดแห่งเขาหลงหูแล้วก็ขอให้จัดการกับสีเฟิงเหนียนและก็เจ้าข่ายและเรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับความรุ่งเรืองของเขาหลงหูตัดมาที่เจ้าข่ายในตอนนี้ได้ออกเดินทางไปที่สำนักศึกษาสร้างอินพร้อมกับหยวนถิงซานในระหว่างที่ออกเดินทางเจ้าข่ายก็ได้มอบตำรายุทธขั้นสูงของตระกูลเซียนหยวนให้กับหยวนถิงซานเพื่อเป็นการตอบแทนหยวนถิงซานได้ถามเจ้าข่ายไปว่าข้างกายของสีเฟิงเหนียนนั้นมีหลี่ฉุนกังอยู่เจ้าข่ายจะทำยังไงเจ้าข่ายก็เลยบอกไปว่าให้รอคนคนหนึ่งและคนคนนั้นก็คือซูซิลนั่นเองเจ้าข่ายนั้นอยากให้ซูซิลช่วยเหลือเรื่องหนึ่งซูซิลก็ได้ถามไปว่าเรื่องอะไรไปตี้เป้าผู้เจียซูซิลก็ได้ถามไปว่าแล้วเจ้าข่ายรู้เรื่องนี้ได้ยังไงเจ้าข่ายก็เลยบอกว่าตัวเขาได้สังเกตจากการต่อสู้ของซูซิลและเมื่อดูจากท่าฝ่ามือแล้วซูซิลก็คือสายเลือดแห่งหนานเจียงส่วนสาเหตุที่ซูซิลต้องการไปตี้เป้าผูเจียนั่นก็เป็นเพราะว่าถ้าไม่สามารถหาแนวทางการฝึกของตัวเองได้สุดท้ายก็จะถูกธาตุไฟเข้าแทรกแล้วก็เข้าสู่วิถีมารตัวเขายินดีมอบคัมภีร์ให้โดยมีเงื่อนไขว่าซูซิลต้องพาลีชุนกังมาพบกับเขาให้ได้ตัดมาที่สีเฟิงเหนียนที่ในตอนนี้ได้เตรียมตัวออกเดินทางแล้วและก่อนที่สีเฟิงเหนียนจะออกเดินทางก็ได้มอบลูกเสือคูหุยให้กับน้องชายของเขาส่วนเจ้าเซียนซูที่ซุ่มดูอยู่นั้นก็ได้ถามเจ้าตันผิงไปว่าเรื่องลอบสังหารสีเฟิงเหนียนเจ้าสำนักน่ะรู้ไหมเจ้าตันผิงก็เลยบอกไปว่าเรื่องนี้เป็นตัวเขาเองที่อยากจะทำเจ้าเซียนซูก็เลยบอกไปว่าเจ้าตันผิงน่าใจกล้าไม่เบาแต่ว่านี่ก็เป็นโอกาสดีเพราะว่าตัวของเขาสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าหลี่ฉุนกังสู้กับหวังเซียนจือประตูสวรรค์ก็อาจจะเปิดส่วนตัวเขาก็จะได้กลายเป็นเซียนแล้วก็ไม่ต้องตายเมื่อสีเฟิงเหนียนได้ล่องเรือมาแล้วเขาก็ได้ถามนิ่งเอ๋อเหมยไปว่าทำไมถึงไม่อยู่เขาหลงหูต่อนิ่งเอ๋อเหมยก็เลยบอกไปว่าเป็นตัวเขาเองที่โง่เขลาและก็มีแค่สีเฟิงเหนียนคนเดียวเท่านั้นที่เป็นอนาคตของเป่ยเหลียงสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่ารอให้ตัวเขารอดชีวิตกลับไปก่อนค่อยว่ากันแล้วจากนั้นเรืออีกลำก็ได้ปรากฏขึ้นและคนที่อยู่บนเรือก็คือเซียนหยวนจิงเฟิงและก็เว่ยซูหยางสีเฟิงเหนียนได้เรียกให้เจียงหนีออกมาเพื่อขึ้นเรืออีกลำไปยังดินแดนสู่ส่วนเซียนหยวนจิงเฟิงเมื่อนำเรือมาส่งแล้วนางก็เตรียมตัวกลับเขาหุยซานแต่ว่าสีเฟิงเหนียนก็ได้บอกเซียนหยวนจิงเฟิงว่าถ้าภายภาคหน้าเขาหุยซานมีภัยก็ให้บอกเขาได้เมื่อเซียนหยวนจิงเฟิงได้ไปแล้วเจียงหนีก็ได้ไปขึ้นเรืออีกลำที่มีชาวฉางชิงและสาวอุ้มแมวรออยู่ส่วนสีเฟิงเหนียนก็ได้ไปเอากระบี่หงมังกรมาให้กับเจียงหนี แล้วก็เงินอีกหนึ่งเหวินให้เจียงหนีเป็นที่ระลึก แล้วจากนั้นเฉาชางชิงก็ได้เข้ามาบอกว่าตอนนี้ถึงเวลาที่จะออกเดินทางแล้วสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าในระหว่างที่ออกเดินทางให้เฉาชางชิงสร้างสถานการณ์ให้ดูใหญ่โตหน่อยเฉาชางชิงก็บอกไปว่าเรื่องนี้ก็ดีเหมือนกันเราจะได้เตรียมการรับเสด็จด้วยเฉาชางชิงได้บอกไปอีกว่าถ้ากลับสีสู่เมื่อไหร่ตัวเขาก็ต้องรวบรวมพรรคพวกเก่าแล้วก็กลับมาดินแดนสีชูอยู่ดีพอถึงตอนนั้นเจียงหนีแล้วก็สีเฟิงเหนียนก็ต้องเป็นศัตรูกันและนี่ก็คือผลลัพธ์ระหว่างเจียงหนีแล้วก็สีเฟิงเหนียนแต่สีเฟิงเหนียนก็บอกไปว่าไม่มีทางมีวันนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าตัวเขานั้นจะทำให้ดีทั้งสองทางเมื่อสีเฟิงเหนียนได้ส่งเจียงหนีแล้วเขาก็ได้ล่องเรือไปที่สำนักศึกษาซางอินเพื่อไปหาสีเหวยซ่งพี่สาวคนรองของเขาตัดไปที่เจ้าข่ายที่ในตอนนี้กำลังออกเดินทางอยู่โยนทิงซานได้ถามไปว่าทำไมถึงไม่ไปดักรอสีเฟิงเหนียนที่เมืองอู่ตี้เจ้าข่ายก็เลยบอกไปว่ายังไงสีเฟิงเหนียนก็ต้องไปที่สำนักศึกษาซางอินเพื่อไปหาภรรยาของเขาโยนทิงซานก็เลยถามไปว่าแล้วภรรยาของเจ้าข่ายคือใครเจ้าข่ายก็เลยบอกไปว่าสีเหวยซ่งพี่สาวของสีเฟิงเหนียนโยนทิงซานก็เลยถามไปว่าในเมื่อเจ้าข่ายเป็นพี่เขยของสีเฟิงเหนียนแล้วทำไมถึงยังต้องสังหารน้องภรรยาอีกเจ้าข่ายก็เลยบอกไปว่าสีเฟิงเหนียนไม่รู้เรื่องนี้โยนทิงซานก็เลยถามไปว่าสีเฟิงเหนียนไม่รู้เรื่องที่เจ้าข่ายเป็นพี่เขยของตัวเองเจ้าข่ายก็เลยบอกไปว่าเรื่องนี้คนรู้น้อยโยนทิงซานก็เลยถามอีกว่าแล้วพี่สาวของสีเฟิงเหนียนไม่รู้เรื่องนี้เจ้าข่ายก็เลยบอกไปว่าใช่นางก็ไม่รู้เรื่องนี้ด้วยความงงโยนทิงซานก็เลยถามไปว่าพี่สาวของสีเฟิงเหนียนไม่รู้เรื่องอะไรเจ้าข่ายก็เลยบอกไปว่าพี่สาวของสีเฟิงเหนียนไม่รู้ว่าตัวเองก็คือภรรยาของเขาโยนถิงซานก็เลยถามไปว่าแล้วแบบนี้ไม่ถือว่าหลอกลวงผู้อื่นเจ้าข่ายก็เลยบอกไปว่าไม่ช้าก็เร็วตัวเขาก็ได้แต่งงานกับสีเหวยซ่งแล้วและนางก็คือสุดยอดคู่ครองที่ตัวเขานั้นใฝ่ฝันโยนถิงซานก็เลยถามไปว่าแล้วแบบนี้เจ้าข่ายยังจะฆ่าน้องชายของนางอีกเจ้าข่ายก็ได้บอกไปว่าถ้าสีเฟิงเหนียนตายเปเหลียงก็จะโกลาหลแล้วตัวเขาก็จะมีโอกาสก่อการแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้แต่งงานกับสีเหวยซ่งพอพูดแบบนี้แล้วการฆ่าสีเฟิงเหนียนก็คือการทำเพื่อสีเหวยซ่งตัดมาที่สีเฟิงเหนียนในระหว่างที่ล่องเรืออยู่นั้นเขาก็ได้พบกับเจ้าเซียนสู้ที่ได้ชูป้ายผ้าที่มีข้อความว่าสวัสดีพี่ใหญ่สีเซียวเป็นพ่อของข้าสีเฟิงเหนียนได้รับเด็กชายขึ้นเรือแล้วก็ถามไปว่าทำไมถึงได้มาดักรออยู่ที่นี่เด็กชายก็เลยบอกไปว่าที่มาดักรออยู่ที่นี่ก็เพราะต้องการไปถามความจริงที่เปยเหลียงสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าเรื่องนี้ช่างบังเอิญจริงๆและจากนั้นสีเฟิงเหนียนก็ให้ซูซิลชกหน้าเด็กชายไปหนึ่งทีเพื่อเป็นการทดสอบว่ามีวรยุทธ์ไหมส่วนเด็กชายก็ได้บอกไปว่าถ้าไม่อยากให้ตัวเขาไปเปยเหลียงเขาไม่ไปก็ได้แต่ขออย่างเดียวอย่าฆ่าเขาก็พอ สีเฟิงเหนียนก็เลยถามไปว่าเด็กชายมีชื่อว่าอะไร เด็กชายก็เลยบอกไปว่าหลงอีเซียง หรือจะเรียกว่าเสี่ยวหลงก็ได้ แล้วจากนั้นสีเฟิงเหนียนก็ให้ซูซิลจัดห้องพักให้กับเด็กชาย พร้อมทั้งกำชับนิ่งเอ๋อเหมยให้จับตาดูให้ดี ในระหว่างที่อยู่บนเรือเด็กชายก็สามารถเข้ากับคนบนเรือได้เป็นอย่างดี แล้วก็พยายามตีซี้กับซูซิลด้วยการขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์หรือว่าจับไม้จับมือชิงเหนียว เพื่อช่วยถือทวน และจากนั้นก็เอาแอปเปิลไปให้กับสีเฟิงเหนียน แต่ว่าสีเฟิงเหนียนก็ไม่สนใจแล้วก็ไล่ไป สีเฟิงเหนียนได้ขอร้องหลี่ฉุนกังว่าถ้าเรือเทียบท่าแล้วให้หลี่ฉุนกังไปที่สำนักศึกษาซังอินกับตัวเขาแค่2คน ส่วนคนอื่นก็ให้อยู่บนเรือ เพราะในสายตาของพี่หญิงรอง การท่องยุทธภพครั้งนี้ตัวนางนั้นไม่เห็นด้วย หลี่ฉุนกังก็เลยถามไปว่าตัวของสีเฟิงเหนียนนั้นกลัวพี่สาวใช่ไหม สีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าไม่ใช่แค่ตัวเขาที่กลัวพี่สาว แต่ทุกคนในบ้านนั้นกลัวนางหมด และถ้ามีหลี่ฉุนกังอยู่ข้างกาย อย่างน้อยพี่สาวก็ต้องไว้หน้าบ้าง เพราะว่าหลี่ฉุนกังนั้นเป็นถึงเทพกระบี่